วิธีเปลี่ยนราคาสินค้าในเพจ ง่ายมากกดแบบนี้คุณแซมรู้นะครับบางครั้งคุณอาจจะอยากเปลี่ยนราคาสินค้าใช่ไหมล่ะคุณขายสินค้าเนี้ยมานานราคาคงไม่อยู่ที่เก่าตลอดไปหรอกใช่ปะล่ะแต่คุณเนี่ยเปลี่ยนไม่เป็นทำไม่เป็นเดี๋ยวคุณแซมจะบอกนะครับ ตามมาเลย ก็อันดับแรกนะครับให้เราเข้าแอป Facebook กันเนอะเราต้องการจะเปลี่ยนราคาสินค้าในเพจใช่ไหมเพราะว่าเพจเป็นช่องทางในการทำธุรกิจของ Facebook ดังนั้นเราเข้าไปในแอป Facebook ก่อนเพื่อนๆ หลังจากที่เราเข้ามาในแอป Facebook แล้วนะทุกคนเราก็ต้องเข้าไปในเพจของเรา โดยการกดคำว่าเมนู หลังจากกดคำว่าเมนูแล้วเรียบร้อยปุ๊บ ถ้าเกิดใครนะครับ ชื่อเพจอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องปรับอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยยังเป็นชื่อเฟซส่วนตัวอยู่ ให้คุณแตะที่จุด สาม จุด และเลือกชื่อเพจที่คุณต้องการจะเปลี่ยนราคาสินค้าเลือกลงไปอ่ะคุณแซมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มันขึ้นเพจอยู่แล้วนะ หลังจากนั้นนะครับให้คุณแตะเข้าไปในเพจ อ่ะเลื่อนลงมานะครับ พอเข้ามาในเพจแล้วเลื่อนลงมาอ่ะคุณจะเห็นร้านค้าใช่ไหมให้คุณแตะคำว่าดูทั้งหมด ทีนี้นะครับ คุณก็ต้องดูนะครับ ว่าคุณจะเปลี่ยนราคาตัวไหนอ่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติคุณแซมจะเปลี่ยนราคาตัวที่เป็นอ่ะจับมือสอนพูดหน้ากล้องอ่ะสมมตินะครับคุณแซมก็จะต้องแตะตรงจุดสามจุดตรงจับมือสอนพูดหน้ากล้องตรงเนี้ย แล้วกดคำว่าแก้ไข เราก็สามารถจะเลื่อนลงมาได้ทุกคนเลื่อนลงมาแล้วก็ปรับราคาได้อ่ะเหมือนราคาเต็มอยากปรับไหมราคาส่วนลดอยากปรับไหมเลือกเอาตามที่คุณต้องการนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าบันทึก เห็นไหมเพื่อนไม่ยากเลยนะครับ ใครเนี่ยยังทำไม่เป็นเนี่ยฟังหลายรอบลองทำตามทำได้อย่างแน่นอนนะไปลองทำดูนะ เห็นไหมเพื่อนไม่ยากเลยใช่ไหมครับวิธีการเนี่ยง่ายมากเลย แต่ถ้าเกิดทำไม่เป็นในครั้งแรกเนี่ยคุณแซมเข้าใจนะครับคุณอาจจะเป็นมือใหม่นะ ดังนั้นนะครับตั้งใจฟังแล้วลองกดดูนะทุกคน ส่วนใครนะครับที่ชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์ คุณติดตามครูแซมไว้ได้เลยนะ โดยเฉพาะการทำ Facebook Page และใครนะครับที่เป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับหรือใครก็ตามที่ใจร้อนแบบพี่ไม่ไหวแล้วค่ะครูแซมที่อยากที่จะเริ่มต้นแล้วที่รู้และเข้าใจแล้วว่าการมาทำออนไลน์เนี่ยสำคัญขนาดไหนให้คนรู้จักธุรกิจพี่มากขึ้น แต่พี่เริ่มต้นไม่เป็น ตั้งแต่เปิดเพจไม่เป็นทำรูปโปรไฟล์ลงรูปปกเพจตั้งเวลาลงคลิปทำอะไรไม่เป็นเลย หรือแม้กระทั่งเนี่ยจะเริ่มต้นก็เริ่มไม่ได้สักทีนะครับใครนะครับสนใจก็มาเจอกันได้นะครับครูแซมมีคอร์สจับมือสอนทำออนไลน์นะ คุณสามารถทักไปหาทีมงานที่ ไลน์ แอท เค อาร์ ยู เอส เอ็ม ส่วนคอร์สจับมือสอนทำออนไลน์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นในระดับหนึ่งแล้ว แต่คุณไปต่อไม่เป็น คุณไม่รู้ทิศทางในการทำเพจ ก็สามารถมาเจอกันได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวครูแซมให้คำปรึกษาเต็มที่เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจทักไปหาทีมงานที่ ไลน์ แอท เค อาร์ ยู เอส เอ็ม วันนี้ไงครูแซมไปก่อนนะเพื่อนๆ ไปละ บ๊ายบาย